มาอีกแล้วสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร ทุกท่านนะครับเจอกับพี่ช่างอีกแล้วอ้าวอันดับแรกนะครับ ดูเวลาก่อน เที่ยง สามสิบห้าครับเที่ยงสามสิบห้า ดันดินเหมือนเดิมครับ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์จากคลิปที่แล้วนะครับ หกวันผ่านไปหกวันนะครับมีฝนตกหนึ่งวันนิดหน่อย น้ำก็สูงขึ้นกว่าเก่าเห็นได้ชัดนะครับ เรามาดูเที่ยง ประมาณเที่ยงครึ่งเนี่ย ขออนุญาต ประมาณเที่ยงครึ่ง ว่า น้ำประมาณไหน เที่ยงครึ่งเนี่ยแรงไหม ดูเอาพี่น้อง ดูเอา ลองจับให้ดูนะครับเดี๋ยว ท่อมันจะหลอกตา เดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวจะหาว่าท่อเล็ก อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ เอนดูโรนะครับกับแผงสามแผงของแคนาเดียน กับโครงสร้าง ถูกหลักอนามัย สิบห้าองศา พอดีนะครับ น้ำ จะหาว่าเล็กนะเอาเอามือไปเทียบครับเอามือไปเทียบ มันไม่โฟกัส เออ ต้อง โอเค ดูน้ำมันเกินไปแล้วน้ำนี่ มันเกินไป ตามสูตรของพี่ช่างนะครับ หรือมากุญแจมาเหมือนเดิมครับกุญแจเปิดเปิดตู้ control เออ เอาเข้าไป ดูน้ำโอ้ไหล ไหลอย่างนี้ โอ้ พญานาคจะไปอยู่ที่ไหนนี่ นะ ท่านพญานาคจะไปอยู่ที่ไหน น้ำหมดบาดาลพอดี ไหลแบบนี้ โอ้ อะ โอ้กล้องไม่โฟกัส อ้าว เลียดเหมือนเดิมนะครับ กับตอไม้เก่าๆเหมือนเดิม อุ้ย พอดีไม้หล่น โอ้ขอโทษพี่น้องด้วยไม้หล่น ผู้ดูงานก็ยังมาดูงานอยู่ ดูมันทำไมมันไหล ทำไมมันไหลอย่างนี้นะครับ มันไหลเกินไปแล้ว ไหลแรงเกินไป ไหลแรงเกินไปครับ แรงเดียวไหลได้ขนาดนี้ เอาไงดี แรงเดียวนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ท่อสองนิ้ว โอ้ โอเค อัปเดตตอนเที่ยงนะยังไงมันก็ไหลอยู่แล้วเที่ยงครึ่ง อัปเดตให้ดู สระ โอ้อ่านว่าเดือนครึ่งจะจะเต็มล้นนะครับอันนี้ก็มันน่าจะไม่ถึง น่าจะไม่ถึง เออ เดือนหนึ่งก็น่าจะเลยเลยเลยชั้นดินไปนะครับเลยเลย เลยตัวนี้ไป น่าจะเลย ไม่ถึงเดือนหรอก ไม่ถึงเดือนน่าจะเลยอยู่ โอ้ ไม่น่าถึงเดือนนะครับเลยแน่ เออก็เลยต้องรีบทำเอ่อ เขื่อน เขื่อนกันดินไว้นะครับ พอให้น้ำมันเอ่อขึ้นสูงสูงกว่าแปลงนานะครับ เพื่อจะเอาน้ำเนี่ย ผันน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปเก็บไว้อีกฝั่งหนึ่งด้วย เดี๋ยวจะค่อยมาขุดคลองไส้ไก่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ถือว่าคลองไส้ไก่เขาเรียกคลองส่งน้ำ เอ่อ รอบนารอบพื้นที่นะครับ เพื่อให้น้ำมันกระจายไปรอบพื้นที่จะได้ เอ่อชุ่มชื้น พื้นที่เราจะได้ชุ่มชื้นนะครับ อันนี้ก็สูตร สูตรคิดเองนะครับก็ ไม่ได้เป็นเชิงโคกน้องนานะครับไม่ได้ทำโคกน้องนา จะปลูกต้นไม้ จะปลูกป่านะครับจะปลูก ไม้ยืนต้นนะครับทิ้งไว้ ไม่ได้มีเวลา พื้นที่บางส่วนก็จะทิ้งไว้ เพื่อจะ ทำการเกษตรชนิดอื่นนะครับไม่รู้จะเป็นนาหรือเป็นอะไรอันนี้เขามาขอปลูก แตงโม สวนแตงโมนะ ก็เดี๋ยว จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาช่องนี้อัปเดตเรื่อยๆ อัปเดตว่าไปถึงไหนแล้วสวน สวนป่านะครับ สั่งสั่งสั่งไม้ไว้แล้วเดี๋ยว เอ่อไม่ได้ทำปุ๊บปั๊บให้เสร็จนะครับก็ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบ รีบมันใช้ทุนเยอะ ค่อยๆทำแต่ละปีแต่ละปีไปนะฮะ นี่ก็เก็บเงินมาสามปี กว่าจะมาได้นะฮะ เราไม่ได้ร่ำรวยอะไร ค่อยๆทำไปเนาะ ใครที่เริ่มทำขอให้เริ่มคิดเริ่มทำก่อนนะครับก็ ค่อยๆทำไปเริ่มต้นจากอะไรไปถ้าจะขุดถ้าจะขุดสระ จะใช้เงินเท่าไหร่ไปสืบราคามานะครับจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่แล้วก็ เก็บเงินมาแล้วก็เริ่มขุดนะขุดให้ได้ก่อนปีต่อไป ทำอย่างโน้นปีต่อไปทำอย่างนี้ครับเป็นปีๆก็ได้ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆขุดค่อยๆปลูกเดี๋ยวจะเอาเอากล้วยมาลงด้วยนะครับก็ กล้วยก็ต้องดูตลาดด้วยนะครับว่ามันจะมีปล่อยไหม อันนี้ก็จะเลี้ยงปลานะครับเดี๋ยวต้องทำกระชัง เอ่อทำไมต้องทำทำไมต้องทำกระชังนะครับก็ว่า ในเนี้ยในตัวบ่อเนี่ยมีปลาช่อนปลาดุกด้วยนะครับ ซึ่งผมจะเลี้ยงปลานิล เอาลูกปลานิลมาปล่อย ผมว่าไม่เกินสองวัน ปลานิล สามสี่พันตัว เรียบร้อยนะครับ ต้องทำกระชังเลี้ยงปลานิลให้โตก่อน พอปลานิลโตแล้วค่อยค่อยปล่อย ปล่อยสู่ สู่สระสระใหญ่นะครับจะทำกระชังไว้ ให้มันอยู่ในกระชังก่อนนะครับ ถ้ามันโตแล้วปลาอื่นกินมันไม่ได้นะครับ เนี่ยเนี่ยปลาช่อนเห็นเห็นเลยเห็นคาตาเลยเนี่ยแอบมาเนี่ยไม่รู้ใครเห็นหรือเปล่า ไปแล้ว มีปลาช่อนด้วยงั้นปล่อยปลานิลไม่ได้เลยครับ เรียบร้อย นะครับก็เลยต้องทำกระชัง เดี๋ยวพยายามจะอัปเดตให้พี่น้องได้ได้เห็นนะครับต่อไป ถ้าใครเผื่อใครอยากรู้เนาะ ใครมีแนวแนวมาทางนี้ พี่ช่างก็คิดคิดไป ทำทำไปนะครับพยายามหาข้อมูล ที่สำคัญนะครับหาข้อมูลเยอะๆจะดีกว่านะครับ จะทำอะไรต้องหาข้อมูลก่อนนะเดี๋ยวนี้ หาง่ายครับในเน็ตในอะไรนะครับจะจะทำอะไรหาข้อมูลก่อนเราจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ หาข้อมูลให้ดีศึกษาให้ดีก่อนอย่าใจร้อนอย่าเพิ่งใจร้อน ผมคิดมาสามปีนะกว่าจะได้มาขุดสระ ไม่คิดไม่เชิงสามปีหรอกคิดอยากทำมานานแล้วแต่ว่าเอาคิดจริงๆ คิดเป็นจริงเป็นจังเนี่ย ประมาณสามปีนะครับ ถึงได้เริ่ม เริ่มว่าเออเราต้องค่อยๆเก็บเงินไว้ เพื่อมาทำนะ นี่ไม่ไม่ปุ๊บปั๊บทำนะครับ คิดคิดนานอยู่แล้วก็ไม่ทิ้งมันคิดไปเรื่อยๆเอ้คิดหาข้อมูล อย่าคิดเฉยๆนะครับอย่าจินตนาการไปเฉยๆอย่าพยายามจินตนาการเฉยๆไม่มีประโยชน์ ต้องหาข้อมูลที่แท้จริงนะครับหาข้อมูลหลายๆอย่าง ตอนแรกพี่ช่างหาข้อมูล ประมาณหนึ่งแล้วก็คิดว่าเอ้ยมันถูกแล้ว พอหาข้อมูลไปเรื่อยๆเจอว่ามันเอ้ยมันมีสิ่งที่ดีกว่าอยู่ ดังนั้น ดังนั้นพี่น้องเกษตรกร หาข้อมูลให้เยอะๆนะครับ ดูเยอะๆจะติดแผงโซล่าเซลล์เหมือนกันจะติดโซล่าเซลล์ปั๊มน้ำเหมือนกันต้องหาข้อมูลเยอะๆนะครับ อย่าอย่าใจร้อนนะครับราคามันสูง อย่าใจร้อนใจร้อน ช้าๆได้ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะครับ คิดดูปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เขาออกสองนิ้ว นะครับ ถ้าออกแบบนี้ก็คือหมื่น หมื่นกว่าแน่ ระดับหมื่นกว่าหลายๆชั่วโมงเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ วันหนึ่ง ห้าหกเจ็ดหมื่น ลิตรนะครับ โอ้ไม่ใช่น้อยๆนะครับ หมื่น มันเยอะนะครับ ก็ เยอะจนแบบ ไม่รู้ พญานาคจะไปอยู่ตรงไหนนี่ผมว่านะ บาดาลมันจะหมดน้ำนะเนี่ย อ๋อ งั้น โอ้ผ่านไปสิบนาทีละก็อัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเที่ยงวันนี้ ก็ ให้ ให้ดูคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับให้ดูเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยว มีอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่อัปเดตใหม่ อยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผ่านไปเดี๋ยวได้ถ้ามีโอกาสได้มาอีกก็ เอ่ออีกน่าจะเดือนสองเดือนอีก เดือนหนึ่งเดือนกว่านะครับ ได้มา ต่างจังหวัดพี่ช่างไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะพี่ช่างอยู่กรุงเทพนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาก็จะถ่ายให้ ถ้ามีโอกาสมาวันไหนก็จะถ่ายให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูทุกครั้งนะครับ ดูสวนเล่นๆไปด้วยนะครับดูน้ำไปด้วย อ่า ท่านพญานาคก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วเนี่ยมีสระอยู่ บาดาลน้ำจะหมดแล้ว โอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ